โอ้โห ดีใจที่ได้เจอนะครับ มาอีกแล้วนะครับ รอบนี้จะทอยลูกเต๋าอีกอย่างนั้นเหรอครับ
อืมไม่หรอก
ถ้างั้น
เอาละทุกคนตั้งใจฟังทางนี้นะครับ ฟัง
มีอะไร
อัยการจากเขตคิมซานครับ ทุกคนในนี้กำลังละเมิดกฎหมาย มาตรา สองสี่หก และ สองสี่เจ็ด พวกคุณถูกจับกุมแล้วครับ
เฮ้ยเงียบนะเงียบเงียบ
เข้ามาเท่านั้นเองนะ
เป็นคุณอัยการนี่เอง แล้วทำไมนะถึงได้มาไร้มารยาทแบบนี้ มีหมายจับไหมครับ
อืม ถ้าจะจับคนร้ายให้ได้คาหนังคาเขาไม่ต้องใช้มันหรอก
อ๋อจริงเหรอครับ แต่คุณคงขาดประสบการณ์ฝึกภาคสนามไปนิดหน่อย แต่เรื่องแบบนี้ผมเข้าใจดีเลยแหละ <laughs> เอาละอัยการหนุ่มของเราอารมณ์เสียเมื่อวานนี้ ผม ผมเข้าใจดีครับ เรื่องแบบนี้น่าจะพูดจากันดีๆสิครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย รบกวนคนอื่นเขาหมดเลย อืม เอาละไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร
โอ้โห เยี่ยมเลย
ใช่ไหมล่ะครับ
เพิ่มข้อหาติดสินบนเจ้าหน้าที่
<sighs> คงจะจริงจังสินะ นี่ไอ้อัยการ และแกจะต้องเสียใจ ที่นี่คือคิมซาน รู้ไหมว่าทำไมกุ้งที่นี่ถึงได้เนื้อแน่นนะ เพราะกินศพของมนุษย์ยังไงเล่า อยากให้ฉันจับแกโยนลงบ่อตกกุ้งไหมหาบอกมาสิ
โห นี่ขู่อัยการด้วยเหรอ เพิ่มข้อหาขัดขวางกระบวนการยุติธรรม นาย คงได้นอนซังเตไปอีกนานเลย ฮะ ฮะ
อุ้ย
อืมอีกเวนี่
ว้ายตายแล้วอุ้ยเงินทองทั้งนั้น
เคลียร์ไม่จบ
<laughs> อุตส่าห์พูดจาด้วยดีๆ แต่ไม่รับรู้ถึงความจริงใจของคนอื่นเลยนะครับเนี่ยฮยอนจง เอามีดมา
โอ้ย
ว้ายมีอาวุธมีอาวุธอุ้ยของมีคม
โอ้ย เล่นของมีคมเฮ้ย
ว้ายว้ายว้าย
ถ้างั้นก็ตายไปกันแล้วกัน
ยังไงเนี่ย
ถ้านายถือมีดเนี่ยโทษจะยิ่งหนักขึ้นรู้ไหม
พอดีไม่ได้เรียนมาว่าไอ้อัยการเฮงซวย
ไอ้บ้านี่ <laughs> เดี๋ยวก่อน
ไอ้เปรตนี่ อืม
โอ้โห <laughs> กำลังคนของที่นี่นี่ดูล้นหลามเลยนะ ฮะ ฉันเอง เดี๋ยวนี้
เฮ้ยไฟดับ
ไม่มืดอ่ะ
คลิกรูปซ้ายล่างเพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ